สถานการณ์ล่าสุดที่จุดเกิดเหตุขณะนี้เจ้าหน้าที่วิศวกรรวมไปถึงทีมช่างได้เดินทางเข้าไปสำรวจความแข็งแรงของตัวโครงสร้างแล้ว ซึ่งคาดว่าถ้าเป็นไปตามแผนวันนี้จะสามารถดำเนินการนำโครงสร้างที่เหลือลงมาได้ครับ เมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.เจ้าหน้าที่วิศวกรพร้อมทีมช่างได้ขึ้นไปสำรวจตัวโครงสร้างเครนลอนเชอร์เพื่อที่จะเตรียมนำโครงสร้างที่เหลือลงมา จากการเฝ้าสังเกตของทีมข่าวไทย PBS พบว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการแบ่งกำลังออกเป็น2ชุด ชุดแรกขึ้นไปสำรวจบริเวณส่วนหน้าของเครนลอนเชอร์พร้อมทั้งเกี่ยวสลิงเพื่อพยุงโครงสร้างก่อนจะทำการคัดแยก ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดที่2อยู่บริเวณส่วนท้ายได้ทำการสำรวจจุดยึดโครงสร้างหรือ truck ทำหน้าที่รองรับน้ำหนัก ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าเป็นขาตั้งอยู่ติดกันจำนวน2ตัว การรื้อถอนและนำเครนลอนเชอร์ลงจากที่สูงโดยเฉพาะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุจนโครงสร้างผิดรูปหรือพบเหล็กฉีกขาด วิศวกรระบุว่าเป็นการทำงานที่ซับซ้อนและอันตราย ขั้นตอนหลักจะไม่ได้ทำเพียงแค่การยกออก แต่ต้องมีการประเมินตัวโครงสร้างตลอดเวลา สำหรับขั้นตอนการถอดชิ้นส่วนอุปกรณ์ วิศวกร ระบุว่าจะกำหนดจุดตัดบนคานเหล็กหลัก เพื่อแบ่งเป็นท่อนก่อนนำลงสู่พื้นดินและดำเนินการคัดแยกชิ้นส่วนออกอย่างละเอียด โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่เป็นหลักฐานทางคดี เช่นฐาน support ที่หลุดจะต้องถูกเก็บรักษาไว้ เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบหาสาเหตุ การล้าของโลหะหรือรอยร้าวต่อไป อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ครับ คือเครนลอนเชอร์ส่วนท้ายจะเห็นว่ามีความลาดเอียง ขณะที่บริเวณของตัวลอนเชอร์เองนั้นยังคงมี วัสดุโครงสร้างสีน้ำเงินเนี่ยเกาะติดอยู่ท้ายลงมาคือขา support หลัก ซึ่งมีความเอียงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องมีการเดินทางเข้าไปสำรวจโครงสร้างหลักว่า ขั้นตอนในการที่จะถอดหรือตัดเหล็กนั้นมีความพร้อมมากแค่ไหน ซึ่งหากเป็นไปตามแผนแล้ว คืนนี้จะสามารถนำโครงสร้างทั้งหมดลงมาได้